ไงบ้างครับพี่
โอ้โหคือคือก่อนก่อนที่จะเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้เราไม่มีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมเพราะว่าโอกาสแล้วก็
บรรยากาศ
เออเรื่องของเวลามันไม่ได้ครับแล้วพอเล่นเสร็จแล้วเข้าไปเนี่ย ได้เห็นสภาพจริงๆของพี่น้องในนั้นในปัจจุบันนะครับ คือ มันก็เศร้าแล้วก็ อยากอยากให้กำลังใจพี่น้องที่อยู่ข้างในมากๆครับเขา ก็เคยทำผิดมาก็ต้องรับกรรมครับก็เราก็อยากจะทำให้เขามีความสุขขึ้นในหนึ่งวัน ไม่มากก็น้อยครับ
วันนั้นพี่เป้เองได้ทำกิจกรรมอะไรข้างในบ้าง
ก็แจกของไปกับเนรมิตไปกับหลายๆคนเลยแล้วครับผมแล้วก็ได้ร้องเพลงแล้วก็ได้ดูคอนเสิร์ตพี่แหลมครับสนุกมากครับ
จริงๆมันให้ข้อคิดอะไรกับตัวเราบ้างพอเราได้เข้าไปแล้วนะ
ก็ เราต้องใช้ชีวิตในทุกวันเนี่ยพอเราอายุ เกินสิบแปดแล้วเนี่ยความผิดพลาดเนี่ยเราไม่มีข้ออ้างแล้ว
อืม
เราเป็นผู้ใหญ่แล้วทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเพศใด เราต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติครับเพราะว่าข้างในนั้นไม่สนุกเลยครับ
อืม
ถ้าใครได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะเห็นว่าไม่ ไม่ใช่ที่ที่เหมาะกับการอยู่อาศัยครับ
จริงๆเราเราได้ไปเรียนรู้วิถีชีวิตมาเล่นในภาพยนตร์ด้วยไหมฮะ
ครับผมก็ได้เรียนรู้จากพี่ที่เคยผ่านประสบการณ์ข้างในมาครับผม
เออ
ก็ได้พูดคุยเราก็คงไม่ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่จริงๆแล้วเราก็ไม่อยากเลยครับพอได้เรียนรู้ก็เลยสามารถทำตัวละครออกมาถ่ายทอดออกมาได้ครับ
เรียกว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างเป็นบทบาทของพี่เป้มากๆเลยใช่ไหม
ครับผมก็ก็ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเป็นเป็นตัวร้ายเรื่องแรกครับผมก็อยากจะให้เข้าไปดูกันนะครับเพราะว่าก็ได้ได้เปิดอาชีพใหม่ให้ผมอีกอันหนึ่งครับ
กลัวเป็นกลัวเป็นแฟนเกลียดไหมคะพี่เป้
ความอาจจะดูฟังดูโรคจิตนิดนึงนะครับแต่ว่าอยากครับอยากให้คนดูเข้าไปและเกลียดตัวละครเบียร์มากๆอยากให้แบบอยากให้เกลียดอยากให้กลัวเพราะว่าอันนั้นคือสิ่งที่ผมแล้วก็ทีมงานพยายามจะให้มันเป็นที่สุดครับ
อย่างตอนที่พี่เป้ไปร้องเพลงได้เห็น ที่ในเรือนจำเขามีแบบ
เหมือน react กับเรายังไงบ้าง
react ยังไงบ้างเหมือนเขาแบบได้ฟังเพลงได้เห็นเราไปมอบความสุขให้อะพี่เป้
เขาน่ารักกับพวกผมมากๆนะครับแล้วก็ทุกคนไม่มีความน่ากลัวอยู่เลยครับ แต่ผมก็เห็นแล้วว่าสิ่งที่เขาอยู่ข้างในอ่ะ เขาไม่ได้รับสารในปัจจุบันทันด่วน
อ่า
ทุกอย่างมาโดนกรองมาแล้ว ละครที่เขาได้ดูของผมมันจะเป็นละครที่ย้อนกลับไปนานเหมือนกัน สิ่งที่เขาพูดถึงบางเรื่องที่ผมลืมไปแล้วไม่ใช่เรื่องปัจจุบันเลยหรือเรื่องที่มีเนื้อหาความรุนแรงก็จะไม่ได้ฉายข้างในมันคือมันคือความเห็นใจที่เรารู้สึกว่าเขาไม่สามารถเลือกสิ่งที่เราจะรับชมได้ไม่สามารถเลือกอาหารที่เขาจะกินได้ไม่สามารถเลือก entertainment ที่เข้ามาอยู่ในมือถือเขาได้แม้แต่มือถือเขาก็ยังไม่มีเพราะฉะนั้น เราก็เลยเห็นใจมากๆครับ
แต่เราเข้าไปเขาจำเราได้ใช่ไหมครับพี่เป้
จำได้ครับผมแต่อาจจะไม่ได้จำได้จากเรื่องล่าสุดแต่เป็นละครเรื่องเก่าๆ
เออ
ที่ได้ฉายข้างในอะไรประมาณนี้ครับ
เขามีตะโกนชื่อไหมฮะ
อ๋อมีมีครับ
เรียกว่าไงเป้อารักษ์
หลายคนที่เป็นเอฟ
เขาก็เรียกพี่เป้ครับผมแต่บางทีเขาก็เรียกแปลกใจมากเพราะว่าเรื่องที่เขารู้จักกันข้างในนั้นกลับกลายเป็นตกกระไดหัวใจพลอยโจรครับ
ซี โอ้นานมาก
เรียกผมว่านายอำเภอครับ
คือยังเป็นลุคลุคใสๆแบบตอนนั้น
เป็นนายอำเภอครับผมซึ่งก็มันก็ไม่ได้นานมากมันก็ประมาณ สามสี่ ปี สี่ห้า ปีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ก็แปลกใจครับเพราะว่า
เออ
ในเรื่องในเรื่องนั้นข้างนอกก็อาจจะไม่ได้มีคนพูดถึงในเรื่องนั้นครับ
ล่าสุดไปร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนสนิทที่แต่งงาน
อ่าครับผม
เป็นไงบ้างคะพี่เป้เป็นงานไป ร่วมยินดี
ความจริงแล้วช่วงวัยผมมันอยู่ในเมนูแล้วครับว่า <laughs> ว่างานแต่งงานเนี่ยจะเราไปจนชินแล้วครับ
เออไปเป็นเชน แล้วตัวเองล่ะคะพี่เป้
ผมยังไม่มีแผนเลยครับ ครับ
เออพอได้ไปแบบพออยู่ในช่วงวัยที่เพื่อนๆเริ่มสร้างครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะพี่เป้เราเรารู้สึกว่าเอ๊ะหรือวัยเรามันยังไงพี่เป้มีมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่ามันอาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคน มันแล้วแต่จังหวะโอกาสของแต่ละคนจริงๆครับผม ดีดีใจด้วยกับคนที่มีครอบครัวที่รักนะครับผม ผมก็มีแล้วก็มีพ่อแม่มีน้องสาวแล้ว ตอนนี้เป็นอย่างนี้อยู่ครับ
ตอนนี้ยังยัง
กับแผนสร้างครอบครัวในอนาคตเรายังเหมือนเดิมเรายังชัดเจนอยู่ใช่ไหม
ยังชัดเจนครับผมแล้วเดี๋ยวถ้าถ้าจะแต่งงานเมื่อไหร่เดี๋ยวมาบอกนะครับ
แล้วตอนนี้เจอสาวคนที่ใช่บ้างหรือยัง
ก็มีพูดคุยกันครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นที่ว่าจะมาประกาศให้พี่ๆรู้ได้
แต่ก็ใช้คำว่าแฟน
ครับผม ใช่ครับมีแฟนแล้ว
เป็นสาวนอกวงการใช่ไหมคะพี่เป้
ใช่ครับอยู่ในวงการพระเครื่องครับ อันนี้พูดเล่นนะพูดเล่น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 
อ่า ในมุมมองความรักเป้ก็ยังเหมือนเดิมเพียงแต่ประมาณว่าเราอาจจะยังไม่ได้แบบเปิดเหมือนเดิมใช่ไหมคะพี่เป้
คือตอนนี้มันไม่ใช่ว่าไม่เปิดผมไม่เคยหลบเลยนะครับ
อา
นานแล้วเป็นสิบปีแล้วผมไม่เคยหลบเลย แต่ว่าเออเราไม่ก็ใช้ชีวิตสบายๆครับ ไม่ต้องมาบอกกัน ไม่ต้องมาอธิบายเรื่องนี้ ก็ตอบแบบดารานะฮะอยากให้โฟกัสเรื่องงานครับผมแต่เรื่องนี้เราก็มีครับ
เออ
ก็ไม่ได้โกหกปิดบังอะไรครับ
อย่างด้วยวัยของเราอะ หลักสี่แล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ย พี่เป้แบบมอง หรือ ยังไงบ้างไหมคะ เรื่องของการวางชีวิตคู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เป้
ไม่รู้ว่ามันสำคัญกับทุกคนหรือเปล่าเพราะว่ามันมันเป็นประเพณีที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้คิดว่าอาจทุกคนอาจจะต้องมีแต่มันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วพอไปแบบงาน เหมือนงานเพื่อน หรืองานอะไรอย่างเงี้ย คนรอบข้างแล้วแบบมีคิดไว้ไหมว่าแบบจะต้องเป็นยังไง หรืออะไรอย่างเงี้ยพี่เป้
ก็มีคิดว่าจะจัดแบบไหนครับ ครับผม
แต่ก็ยังไม่ใช่เร็ว ๆ นี้
ยังไม่มีแผนเลยครับ ถ้ามีแล้วผมจะมาบอกแน่นอนครับ
แฟนใหม่คนนี้นิสัยใจคอยังไงบ้าง
ดีมากน่ารักมากครับ
เออ น่ารักเหมือนพวกหนูไหมคะ?
อันนี้มันจะวัดกันยากครับ
แซวๆ
มันจะวัดกันยากนิดหนึ่ง
เออ
อะไรทำให้เราตกลงแบบคบกันเป็นแฟน
เหมือนประมาณว่าชนะผู้หญิงสาวคนนี้ชนะใจพี่เป้ได้ยังไง
เออ
เอ่อ ก็ มันมันง่ายครับ เขาเป็นคนง่าย ๆ
อ๋อ
ความง่ายสำคัญครับ เพราะว่าชีวิตเรายากอยู่แล้ว
แต่
พอพอยิ่งง่ายยิ่งดีครับ
แต่เขาก็เข้าใจในเจตนารมณ์ในอนาคตของเราใช่ไหมครับพี่เป้เรื่องแบบการแต่งงานหรืออะไรแบบนี้
เขาอาจจะยังไม่ได้ยังไม่เคยพูดถึงเรื่องนั้นกันเลย
เออ
อาจจะเป็นช่วงช่วงเริ่มต้นความสัมพันธ์
ใช่ครับ ไม่ไม่ได้สำคัญในตอนนี้เลยครับสำหรับเขานะสำหรับผมก็เช่นเดียวกัน
เรียกว่าไลฟ์สไตล์ทัศนคติ mindset คล้ายกัน
ไม่แน่ใจว่าคล้ายกันหรือเปล่า แต่ว่าไปด้วยกันได้แล้วก็ง่าย ๆ เข้าใจกัน
โอเคขอบคุณพี่เป้มากนะคะ
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณมากๆครับผมรักกัน ดูหนังกันด้วยนะสนุกมากๆเลยครับขอบคุณมาก